นี่ โคตรแจ้งเลย
เดียว
<coughs> เป็นเลาะป่าเลาะโคกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ อย่าเด้อ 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 <coughs> วิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ มื้อนี้มาหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เลาะเข้าดงเนาะมื้อนี้ ฝนตกเนาะ หนทางก็เลยเปื้อนแฮง เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง หน่อไม้หลายคักเนาะ หน่อไม้ไผ่นะตัวนี้ หนทาง ทาง การเดินทางของเฮาเนาะ มันก็สิยุ่งยากจักหน่อย หนทางฝนตกใส่เนาะ เห็ดก็บ่ออกเนาะ เห็ดปวกเนาะ เอ้ย อย่า ตกรถเว้นเลย เอ้ย ตกอีหลี ตกอีหลี นี่เนาะ ทั้งถ่ายทั้งสิตกรถ ดังแล้วบ่จ๊ะ ดังแล้วตอนนี้เฮา ดังแล้วตอนนี้ บรรยากาศทางที่ไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งไปเบิ่งตอนหาหน่อไม้เนาะ โอ้ แถวนี้ก็มีสวนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาขึ้นมาสิฮอดภูน้อยแล้วเนาะ น่าสิภูน้อยเนาะ เพิ่นเฮ็ดสวนมันสวนหยังหั้นเด้อพี่น้อง สวนมันเนาะ เพิ่นมาถางเฮ็ดไร่แถวภูแถวผาเนาะ ทางไปก็ยากแน่เนาะ เสียวตกรถสองเทื่อเลยเนาะ <laughs> วันนี้ อย่าเด้อ โอ้ มันเขาเจ้างามคักเจ้าวะ โอ้ย อีหยังเขาเจ้าปลูกตั้งเด้นี่ แม่นบ่ บ่นะ เขาเจ้าคูนแม่นบ่นี่ ยุกร่องเด้นี่ เออ คักอีหลีเนาะ เบิ่งสวนมันเขาเจ้าเนาะพี่น้อง สวนใหญ่คักขนาดเลย มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้เนาะ ไปเบิ่งนำกัน เบิ่งถนนหนทางเนาะ ทางไป หนามนี่ก็หลาย กบเขียดก็หลายเนาะ อย่าเด้อ ต้นไม้เนาะ ต้นไม้ใหญ่ก็ธรรมชาติสร้างไว้เนาะ ยังหลายอยู่เนาะแถวนี้เนาะ เบิ่งเนาะ สวนเพิ่นใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งติดตามไปนำกันเนาะ ว่าเฮาสิเป็นแนวใด คลิปนี้ยาวๆเนาะ บ่ต่ำกว่า 20 นาทีเนาะ ไปเรื่อยๆ โอ้ หนาม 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 อย่าเด้อ เพิ่นก็มีคนไปเด้ ทางเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ หนาม หนาม อย่าเด้อ อย่าเด้อ ต้นไม้ทึบหลายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศนำกัน เป็นเย็นๆเลย จนหนาวเนาะ คันมาคนเดียวย่านหลอนอยู่ เบิ่งไปนำกันพี่น้องเนาะ โอ้ย ธรรมชาติยังดีทาง อยู่แขวงคำม่วนเนาะ นี่เมืองมหาไชเนาะพี่น้องเนาะ ป่าดงยังทึบดี แต่คนก็ตัดต้นไม้หลายอยู่ทางนี้เนาะ โอ้โห โอ้ แนวนี้ก็มี แนวนี้ก็มี เฮ้ย เฮ้ย โอ้ พี่น้อง มาลงกัน เอา เอา มืออาชีพเนาะ จั่งขับได้เนาะรถนี่ มันคือข่อยนี่ตำต้นไม้ยังไม่ได้เทื่อ โอ้ ทางไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามกัน คักปานหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่ที่ป่าหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ทางย่านโทรศัพท์ตกเนาะ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วเนาะ เฮาสิเข้า เฮาสิลงห้วยเนาะตอนนี้เนาะ <coughs> มาสี่คนเนาะมัน โอ้ย ทางนี้ก็มีไฮ่มีสวนเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาทางภูทางผา เบิ่งนำกันนะพี่น้องว่าสิได้อิหยังแน่มื้อนี้
ขึ้นมากินได้นี่
โอ้ กินอันมันน่ะบ่ กินใจมันน่ะบ่
ผักนะ
แข็งๆ เหรอบ่
เออ กินบ่
บ่ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยมา ข้อยก็ได้มานำเพิ่นนำ จักยุงสิหามบ่จัก
แน่นอน
แต่แน่นอนข้อยบ่ให้มันหามเลยเนาะ
หามบ่ขึ้นบ่
โอ้ ธรรมชาติยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ป่าดงพงไพร ธรรมชาติสร้างไว้ ยังอุดมสมบูรณ์เนาะ เมืองคำม่วนเนาะ อุ้ย บ่แม่นแล้ว เมืองคำม่วน แขวงคำม่วนนะพี่น้องเนาะ เมืองมหาชัย นี่เนาะพี่น้องเนาะ กอหน่อไม้ นี่บ่ กอหน่อไม้กระแสนนะ เออ นี่เนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เบิ่งนำกัน อุ้ย หาเจ้า นี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะ กอหน่อไม้กระแสน เบิ่งนำกัน สิได้จักหน่อจักแหนงเนาะ เสียงนกหนูฮ้องเกียกกากเกียกกาก ธรรมชาติสวย อุดมสมบูรณ์เย็นขนาดเลย ผู้อู่นอนเด้ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เฮาสิไปนำบ่าวแขเนาะ บ่าวแขเป็นไกด์พาไปเนาะ ข้อยก็บ่เคยมาเนาะ โอ้ ต้นไม้ยังใหญ่พี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงหนูเนาะพี่น้อง คันได้ยินฟังเบิ่งเนาะ เพิ่นมาหาใหม่นะนี่เนาะ ฮะ เออ นี่ขึ้นมาเป็นภูน้อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ ธรรมชาติสวยเด่น เบิ่งนำกัน บ่พาลงตัวแข
<laughs>
โอ้ จักฮูหยัง ฮูหยังนี่แข ฮูหยังนี่ ฮูหนูบ่จัก บ้า หนูจะเป็นฮูกะปูเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกัน เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมติดตามเฮาเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ
กลับคืน
ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์ มาคนเดียวบ่มาแล้วเนาะพี่น้อง มันเย็น <laughs> เย็นเป็นตาย้าน ไปเนาะ โอ้ เดี๋ยวพู้น แคะพู้น อยู่ปลายพู้น ขึ้นเอา <laughs> เบิ่งกันพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ก็เตรียมโตพร้อมเต็มที่เนาะ แต่ว่าลืมใส่โส่งขายาวเนาะ บ่มีเนาะ โส่งมันขาดแล้วบ่ใส่ครับ นี่ธรรมชาติครับ ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นภูเนาะ สงสัย แม่นเนาะ ภูนะ ขึ้นไปนี่เนาะ นี่ก็สิมีทางลง กระจอกกระแจกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห้วยเนาะ เออ ได้เรื่องเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกัน ติดตามเพจแล้วก็ยูทูบเฮานำเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ เฮาก็เอาโทรศัพท์ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่อยากแจ้งปานใด เสียงก็บ่อยากคมปานใดสงสัยเนาะ โทรศัพท์เฮาก็เก่าเกิน จอก็จนบ่มีบ่อนสัมผัสเนาะ บาดมือไปเบิด โอ้ หมากไฮเนาะพี่น้องเนาะ แม่นหมากหยัง หมากเดื่อ ติดตามลงเบิ่งนำกันนะพี่น้อง โอ้ หน่อไม้ ไม้อันนี้งามกันนะพี่น้องเอ้ย ก็น้ำใสนะพี่น้อง ใสอิงติง ปานกลางคืนนะพี่น้อง เอาเลย เดี๋ยวเบิ่งมันแจ้งๆ จั่งเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อันนี้มันอยู่มืดๆ เนาะ มืดแฮงๆ เออ เราเห็นเว้ย เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มืดตื้อเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง มาเบิ่ง นี่เนาะ นี่แหละหน่อไม้กระแสน นี่เอามาหาหน่อไม้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ หน่อน้อยๆ แต่ว่าเน้นด้วยคุณภาพ เอาไปให้อีแม่เนาะ ลองเบิ่งว่าสิได้น้อยหรือได้หลายเนาะพี่น้อง นี่หน่อไม้กระแสน ได้จัก 10 หน่อก็โอเค เฮาบ่เอาหลายเนาะ กอหนึ่งก็นับบ่ถ้วนเนาะ เพราะมันกอใหญ่อีหลี ส่ำกอไม้ไผ่บ้านเนาะ นี่พี่น้อง ก็มีคนมาหาก่อนแล้ว เพิ่นน่าสิเอาเกลี้ยง หน่อไม้กระแสน โอ้ บุเป็นบุเลย เอ้า นี่นะพี่น้อง นี่คือหน่อไม้กระแสน มันอยากมืดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันอยู่ในภู อากาศมื้อนี้ก็ครึ้ม ฮ้อนอ้าวขนาดเลย คันได้บ่หลายก็เอาหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ เอี้ย มันละก็เกิดหลายๆ นะพี่น้อง นี่ เบิ่งปานกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็คือกลางคืนเนาะ อุ้ย เสียซ้ำ นี่เนาะพี่น้อง วิถีบ้านๆ เฮา วิถีบ้านลาวเฮาเนาะ ก็สิประมาณนี้ หาหน่อหมอกหน่อไม้ ต้มกินแลง แกงหน่อเขาเจ้าว่า จะได้หลายแล้วบ่ ได้ไวเถอะวะ เอาละ เห็นข่อย พอเราอ้อมสามเทื่อได้นะ กอนี้นะ บ่เห็นเลย แคะ โอ้ย บ่ถิ่มกูไว้กองน้ำ กอหน่อไม้เด้ ไห้เมือเลยนี่ บางกอก็บ่มีเนาะพี่น้อง บางกอก็ โอ้ ไปทางใดเลยนี่ แคะ ไปทางใดวะ เขาเจ้าละไปได้เนาะ เฮาไปบ่ได้เนาะ โอ้ หมากองุ่นพี่น้อง คือหมากองุ่นชิบหายเลย ตัวนี้น่าสิเป็นฮูอีหยังพี่น้อง โอ้ ฮูกะปู ฮูกะปูพี่น้อง ออกมา ออกมา โอ้ย กะปูแดงเนาะพี่น้อง อยู่ในภูในผาในหิน อุ๊ย อุ้ย ไปยากหลายพี่น้อง เดี๋ยวหาจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจึงถ่ายใหม่ เฮาก็หามา <coughs> แกง สิได้แกงบ่ได้แกงเนาะ ได้จัก 10 หน่อเนาะ มาต้อนแม่เฒ่าแล้วก็พอเนาะ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย เก็บธรรมชาติ ฮ้อนหลาย เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฮังนกเนาะ เฮ็ดอยู่ในหินเนาะพี่น้อง จักนกหยังเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ มาหั้นก็บินวืบๆๆออกเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ธรรมชาติสร้างไว้เนาะ ก็สิประมาณนี้ ฮอยเพิ่นกินฮอยน้ำมาเนาะพี่น้อง มาทางนี้เนาะ เดี๋ยวไปกัน โอ้ ไปยากหลายเนาะ อุ้ย ไปกันพี่น้อง บุกบืน พาพี่น้องบุกพี่น้องบืนเนาะ ขุดใหม่ ไปดูกัน เอ้า หน่อบักใหญ่แขกเขาบ่เอานี่แขก อ้ายคร้านเอาเลยวะ คันคาย <laughs> เดี๋ยวไปจากนี้ นี่ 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 นำหาหน่อไม้กะแสนเนาะพี่น้องเนาะ ไปยากหลาย แต่ภูแต่ผาเนาะ ป่าหน่อไม้ธรรมชาติสร้างไว้ ไปเบิ่งนำกันอีก บัดตานี้เฮากะสิเลาะเมือเนาะ
ไป
ได้คนละถุงเลยเนาะ เต็มเบิดนะ ข่อยแฮงได้หลายกว่าหมู่ บ่อยากจะโม้ เรื่องหากินนี่กะหมาน เบิ่งนำกัน นกหนูก็บ่อึดเนาะ มันหาบ่ออกมาให้เห็น เออนะ มีฮอดช้างป่า มีฮอดเสือเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเทียนมาเสียบกระเป๋า กล้วยนะ
มีฮอดเสือ มีฮอดช้างเนาะ ปกติช้างสิมากินน้ำแถวนี้เนาะ เสือ พวก
หมดแล้ว
กวางเนาะ
หมดแล้วได้อัตรา
กวางก็สิมากินน้ำกินหยัง พราน พวกพราน
เบิ่งได้ฮอยตีนช้างนี่
นี่พี่น้อง ฮอยตีนช้างเนาะ ลางเทื่อก็มีไดโนเสาร์ลงมาลางเทื่อ นี่แหละพี่น้อง ไดโนเสาร์มันสิลงมาทางนี้ บุป่าตัวนี้มา นี่ก็ฮอยช้างเนาะ นี่ไปนี่ ปกติไปบ่ได้เด้พี่น้อง ช้างมาบุกินน้ำแถวนี้ เลยมีหนทางไป ให้คนหาหน่อไม้กะแสน แต่นี่หน่อไม้ไล่ <coughs> ครั้งแรกในชีวิตเนาะ นี่มาหาหน่อไม้ก็ได้ ก็นอนอยู่เฮือนก็บ่ฮู้ เพราะว่าเป็นคนหาเนาะ เปิดหูเปิดตา หาแนวใหม่ๆเข้าในชีวิตเนาะ อุ้ย นี่เนาะพี่น้อง ไปนำหัวหน้าทีมเนาะ หัวหน้าแจ็คเนาะ เพิ่นพาไป
ดัง
ดังตั๊ว จึงบ่ไปกรุงเทพฯเลย อู้ อิหยังนี่วะ อู้ โกนไดโนเสาร์เนาะ มันนอนอยู่นี่นะพี่น้อง นี่ <laughs> เลาะไปตามภูตามผาเนาะ อู้ หน่อไม้เห็นบ่ บ่ใหญ่เนาะ คันเมือแล้วบ่เอาเลยติ <laughs> ใช่
คิดว่าจะทำได้เหรอ
นี่เป็นฮอยอันนั้นเนาะ ไดโนเสาร์เขี่ยกินเนาะ เขี่ยกินเหยื่อ เออนะ เออนะ
ขาอ่อนแล้ว ยังบ่ได้หน่อไม้ ขาจนอ่อนเลย
อึ๊บ เอ้ย ทำสิไปพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเราเฮาไปเรื่อยๆ โอ้ เราได้กระสอบหนึ่งเนาะ ตัวน้อยเฮาหลายกว่าหมู่ <laughs> ก็หนักแล้ว มา มา เปลี่ยนกันถุงนะ มา มา ถุงเปลี่ยนกัน <laughs> โอ้ คันข่อยได้ซั่นนะแม่เฒ่านะ ปื้มอันนั้นเด้นะ โคตรเท่แล้วว่าแล้ว คือได้หลายแท้วะ อุ้ย โอ้ สายบุเนาะ ตัวแท่งเนาะนี่ บุอย่างเดียว โอ้ เราเก็บเนาะ เบิ่ง เราได้กระสอบหนึ่งเลย มันสิเอา ไป เดินหน้าประเทศลาวเฮา
<coughs>
สายเดิน ย่างแบบไวเนาะพี่น้อง ย่านช้างลงมากินน้ำเนาะ ช้างลงมากินน้ำมันจะเป็นเรื่องเนาะ อย่ามันไล่เฮาเนาะ ไป บุอย่างเดียว คลิปนี้มีอยู่ชั่วโมงหนึ่งเนาะ โอ้ย คือเกี่ยวไอ้งูมาวะ บ่แม่นทางนี้บ่ บ่แจ็ค เนาะ ไป ไป วิธีเอาชีวิตรอดเนาะ โคตรคือเลยคลิปนี้ โคตรคือเลย
มีแอปอีก มีแอปตัดคลิป
โอ้ อันนี้มีอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
แนวนั้น หน่อไม้บ่มี เฮ็ดเอาหน่อไม้ใส่อะไรแล้วยังเขาเพิ่ม
ชาเขียวเอาบ่
เฮ็ดครับ เฮ็ดครับเลยง่าย
ๆ อ้ายเฮ็ดเป็นเบิดแล้วแต่ นี่เนาะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยหลายมื้อนี้ บรรยากาศก็สิค่ำเนาะ ไปย่างนำกัน พู้นละพี่น้อง ไปเจอกันอยู่รถเนาะบัดนี้ นี่เนาะพี่น้อง มื้อนี้กะพากันเมือเนาะ ผู้ได้ก็ได้ มีแต่ว่าข่อยได้หลายกว่าหมู่ นี่เนาะ ข่อยเนาะ ตัวนี้เนาะ <laughs> นี่แม่เฒ่าปลื้มเลย ตัวนี้ของผู้ใดบ่จัก บ่ได้เรื่องได้ราวเลย มาหาอีหยังวะ นี่เนาะ หมู่ได้บุญวัน ผู้ลาวแฮ่งได้หลายเนาะ มีข่อยได้น้อยผู้เดียว บ่เป็นหยังเนาะ <coughs> เบิ่งธรรมชาติ เฮามาเลาะชมวิวซื่อเนาะมื้อนี้เนาะ นี่เนาะ ไปเมือพี่น้องบัดนี้